Good morning วันเสาร์นะคะทุกคน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขวันเสาร์นะคะเนาะ วันศุกร์สัปดาห์พักผ่อนหย่อนใจนะคะเนาะ เฮาว่างเฮาก็มาจวดครอบครัวผีบ้าผีบอ ครอบครัวบ่เต็มบาท <laughs> ครอบครัวอาปีจันไรนะคะเนาะ เอ้า แม่นผู้ใดล่ะเอาไม้ไปแหย่หีมึง อีหมอย อีหมอยหีโกน แม่อีสุภาแตด หีแหงแตดกุย หา สูเป็นหยัง สูคือคันคักแท้ ป๊าดโธ่ แสดงสมบทบาทคักเนาะ แม่ลูกจันไร แม่ลูกอัปปี ว่าซั่นว่า แม่อันเพิ่นตั้งหัวข้อนะคะเนาะ แม่ค่ะ แม่กูใครอย่าแตะ ว่าซั่น เอ้ย ผู้ใดสิไปแตะมึงได้เนาะ นอกจากมึงเนาะ <laughs> เอ้ย จิบชาก่อน โอ้ย ค่อยสิได้คล่องคอ <laughs> โอ้ย อีผากมึง บ่มีไผแตะดอกแม่มึงอะนะ มึงแตะบ่ได้ เพราะว่ามึงด่ามาเบิดแล้ว <laughs> อีหมาตัวใดล่ะตะกี้ ว้าย หัวขวัญแม่เจ้าของ บ่มีเงินซื้อเนื้อสแต็กกันว่าซั่นว่า มาด่า เอ้ย ว่าซั่น ไปจอบเบิ่งฮอดแม่สีกัน ว่าซั่นว่า เอ้ย อีผากจัวใส่มึงเอ้ย อัน ตื่นขึ้นมาว่าซั่นว่า อัน ยายหมอยนี่ ว่าซั่นว่า อีหมอยนี่ อีหมอยหีโกนนี่ บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่สร้างหยัง บ่เฮ็ดนำแลงนำงายเด้อพี่น้อง ว่าซั่น ตื่นขึ้นก็ไปหาเลาะสีเลาะเซิงไปนำผู้สอนผู้ชาย เอาผู้บ่าว เอาแขก ว่าซั่น มาสีกัน แล้วบัดนี้ลูกก็ไปจอบเบิ่ง ว่าซั่นว่า นี่ล่ะ มันเป็นปมของข่อย ว่าซั่น มันค่อยเก็บกด ว่าซั่นว่า อีสันดานนี่ว่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นมาย้องแม่ เพิ่นว่า เอ้ย แม่ข่อยนี่สะอาดสะอ้าน ผู้ดีผู้งาม บ่ไปหาว่าไผ มึงอย่ามาเว้าอีสันดาน เมื่อมึงย้อนกลับไปคืน 2-3 ปีเด้อ ตอนที่สูคืนดีกันแล้ว อีหมอยมันมานั่งเชียร์ให้มึงด่าพ่อด่าแม่คนน่ะ อีสันดานน่ะ ดูถูกอาชีพคนผู้นั้นผู้นี้ เขาขัดส้วม เขาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ อีสันดาน พวกสูนี่มันตอลบตอแหลเนาะ สูสิเว้าไปจั่งใดก็ซ่ามเถาะ เขาเจ้าก็จำได้เบิดนั่นล่ะเนาะ เขาเจ้ามีหูมีตา เขาเจ้ามีคลิป มีหลักฐาน มีแต่เสียงอุบาทว์จัญไรของสูเท่านั้นล่ะ สองแม่ลูก แล้วก็บักลูกเขยอัปปีจัญไรเนาะ บักลูกเขยโรคจิตเด้อ บักโรคจิต กูรู้อยู่เด้อว่ามึงเฮ็ดหยังไว้เด้อ กูสิบอกให้เด้อ สูใจเย็นๆ สูใจเย็นๆ มึงว่าจั่งใดเกาะ อันซ้ำซ่ากูสิไปเที่ยวหั่น โอ๊ย แต่แล้วแต่สูสิไปเที่ยวไส อันหัวปอดไส สูสิขายสุสานเหลียงไปเที่ยวก็เรื่องของปอดมึงเด้อ เรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่มึง เรื่องของบักบุญไตกับอีหมอยสีหี อันหีโกนเด้อ กูสิบอกให้ อีสุภาแตด หีแหงแตดโกน หีกุย กูสิภูมิใจคักเนาะ ได้ลูกอันหมาๆ ลูกซั่วๆ ลูกมึงนี่ คนด่าเขาซังเบิดบ้านเบิดเมืองเด้อ อีเฒ่าเด้อ เขาไปเม้นน่ะ มันก็ถูกต้องแล้ว โอ้ย อยากตบรางวัลให้ผู้เพิ่นไปเม้นเนาะ <laughs> มึงเข้าใจหรือยัง เหนือฟ้ายังมีฟ้า นี่ล่ะ สูดิ้นออกมาจั่งซี้ล่ะ สะใจดี เออ บ่มีไผเขาเดือดเป็นเดือดเป็นร้อนดอก กูก็เห็นแต่สูแม่กับลูก แต่พากันนั่งแตดสั่นทอดๆๆๆ นั่นน่ะ เออ พอดึงเนาะ แตดออกมาได้ สูก็สิดึงมาแล้วเนาะ เออ สูอย่าคิดว่าพวกกูอันเงียบๆ นี่ พวกกูสิหยุดเด้อ <laughs> มึงฮู้จักบ่ สูฮู้จักบ่ แก๊งนรกอะ สูฮู้จักบ่ กูนี่ล่ะเป็นคนตั้งขึ้นมานี่ ว่าทีมไล่ล่าหมากุย <laughs> อันหยังเกาะ อีกะโหลกหมา ฮะ อีหน้าผู้ยู้ ฮะ อีหน้าอุทูสอนยาก มึงว่าหยังเกาะ ไปเที่ยวกรุงเทพฯ เดือนละสองครั้ง กูก็ไปมาแล้ว ว้าย <laughs> เออ ก็แม่นความมึงว่า เออ ขายไว้หลายๆ เด้อ เด้อ อีกะโหลกหมาเด้อ บอกแม่มึงนำเด้อ ไปขายมาไว้หลายๆ เงินเด้อ ขายสุสานเหลียง ขายแต่ แล้วแต่โคตรพ่อโคตรแม่มึงสิขายเด้อ แล้วแต่มึงสิไป เออ มึงก็เว้าถูกเนาะ มึงไปได้สบาย แม่น มึงก็เว้าเป็นลางตั๊วละเนาะ <laughs> พวกกูบ่ปาก พวกกูเว้ามั่วหัวม่วนไปจั่งซี้ก็บ่แม่นว่าสิบ่มีหยังเด้ <laughs> มึงเคยได้ยินบ่ นางฟ้าอาบยาพิษเด้อ กูสิบอกให้ คนเก่งน่ะ เออ พวกกูก็ กูบ่มีหยังดอก พวกกูไร้สาระไปมื้อๆ ล่ะ เด้อ อีกุยเด้อ อีกะโหลกหมา อีเฒ่าเด้อ อีเฒ่าหีโกน บักปากบานเด้อ สิสูสนุกสุขสำบายไปก่อน พวกกูอยากเห็นสูตายช้าๆ อย่างทรมาน <laughs> สะใจ